การที่จะเงาขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีส่วนผสมของทองแต่มันไม่เยอะแค่นั้นเองก็เลยกลายเป็นทองเหลือง มันก็เลยดำถ้ามันเป็นทองอ่ะ เห็นไหมทองมันก็จะมีตอนที่มันเผามันจะเผาเป็นสีดำเห็นไหม พออยู่ไปอยู่ไปมันจะออกเป็นสีทองได้ไปดูพี่นโมสินโมพี่นโมซื้อทองอ่ะไปดูพี่นโมสิพี่นโมอธิบายละเอียดเลยเรื่องทองอ่ะ ทองเหลืองนี่สมมุติสกัดอย่างนี้มาทองมาจิ้วเดียวทองเหลืองนะ สกัดออกมาเป็นทองได้นะแต่จิ้วเดียวอาจจะมีแค่เนี้ยนิดนึงอ่ะกับทองเหลืองใหญ่ขนาดเนี้ยมันเลยเป็นโลหะผสมทอง ทีนี้พอเป็นโลหะแล้วมันมีเนื้อทองอยู่ใช่ไหมมันก็จะเงา แล้วทีนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นโลหะมันเลยขึ้นหยาบๆแบบนี้ เวลาที่ไปวางบนผ้ามันไม่ลื่นจ้ะมันต้องขัดให้เงาแบบนี้นะจ๊ะถึงจะวางบนผ้า ช่างเย็บผ้าใช้ทองเหลืองทับผ้าเป็นกันหรือเปล่า